สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์อิสราเอลที่มีชื่อว่า Waltz with Bashir กันครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับของ Ari Folman นะครับ โดยตัวภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังสงครามที่ว่าด้วยเรื่องราวของ Ari Folman นะครับ ที่เคยเป็นทหารเก่ามาก่อนนะครับนั่นเอง โดยตัวหนังเรื่องนี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในหนังที่ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นหนึ่งในหนังที่สะเทือนอารมณ์มากที่สุดที่ผมเคยดูมาเลยทีเดียว โดยตัวภาพยนตร์เรื่อง Waltz with Bashir นะครับจะว่าด้วยเรื่องราวของนายทหารคนหนึ่งนะครับที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสงครามกลางเมืองในเลบานอน โดยถ้าใครไม่รู้ครับภาพยนตร์เรื่อง Waltz with Bashir เนี่ยเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่มีกลิ่นอายคล้ายคลึงกับ Come and See หนังระดับตำนานของทางฝั่งโซเวียตนะครับ แต่ Waltz with Bashir มันจะเล่าแบบภาพยนตร์สารคดี ซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนว่าหนังเรื่องนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในหนังเรื่องนึงที่ผมรู้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ คือผมอยากดูมากแต่หาแผ่นไม่ได้ จนมูบี้เนี่ยเขาเอาหนังเรื่องนี้มาฉาย และถ้าผมอยากจะทำ spoil หนังเรื่องนี้ผมไม่ทำนะครับ เพราะว่า Waltz with Bashir เนี่ยมีคนทำ spoil ไปแล้วนะครับนั่นเอง และเขาทำ spoil ได้ดีมาก ซึ่งช่องนั้นก็คือช่องดูหนังไหม ซึ่งเป็นช่องหนึ่งที่ผมชอบมากเลยทีเดียว เพราะเขาจะเอาการ์ตูนแปลกๆเนี่ยมา spoil นะครับเอง รวมถึงตัวของ Waltz with Bashir ด้วย ซึ่งผมเข้าใจได้เลยว่าเนี่ย ถ้าผมจะทำ spoil ก็ทำได้เนี่ยแหละ แต่เดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับตัวของช่องดูหนังไหมนั่นเอง แต่ทีนี้ก็ตามหนังเรื่อง Waltz with Bashir เนี่ยเป็นหนึ่งในหนังเรื่องนึงที่เราได้รู้ได้เลยว่าสงครามนั้นมันไม่ได้สร้างประโยชน์หรอก มันสร้างแต่โทษอย่างเดียว ซึ่งในแต่ละประเทศเนี่ยเราทำสงครามไปเพื่ออะไร เราทำสงครามไปเพื่อเงิน และในตัวหนังเรื่องนี้เขาโชว์ภาพของเหตุสังหารหมู่ชาร์ปแอนด์ชาบาน่าที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง โดยที่เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์หนึ่งที่รัฐบาลเนี่ยปกปิดเอาไว้ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยไอเหตุสังหารหมู่ชาร์ปแอนด์ชาบาน่าเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์หนึ่งที่ยิ่งกว่าหมายลายซะอีก เพราะเหยื่อส่วนใหญ่ที่โดนฆ่าเนี่ยมักจะเป็นชาวปาเลสไตเนียน ผู้ไม่รู้เลยว่าพวกเขาไปทำเพื่ออะไร และเขาก็โดนฆ่าเป็นอย่างนี้นั่นแหละ โดยเหตุสังหารโหดดังกล่าวเนี่ยมันเกิดมาจากว่ากลุ่มคริสเตียนต้องการแบบนั้น และถ้าใครไม่รู้เนี่ยชื่อของภาพยนตร์เรื่อง Waltz with Bashir นี้เนี่ยซึ่งถ้าใครไม่รู้นะครับ ชื่อคำว่าบาเชียเนี่ยเป็นชื่อชื่อหนึ่งที่มาจากอดีตผู้นำของประเทศเลบานอน ซึ่งผู้นำของประเทศดังกล่าวเนี่ยเขามีชื่อว่าบาเชียเกมายาว ซึ่งบาเชียเกมายาวเนี่ยเขาเป็นประธานาธิบดีของประเทศเลบานอนที่โดนลอบสังหารในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซึ่ง บาเชียเนี่ยคือบุคคลที่อยู่เบื้องหลังการลอบสังหารการสังหารหมู่ชาร์ปแอนด์ชาบาน่าที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง มันก็เลยเป็นชื่อนี้แหละ เพราะว่าประธานาธิบดีบาเชียเกมายาวเนี่ยเป็นประธานาธิบดีที่สนิทกับอิสราเอลมาก และการสนิทเนี่ยทำให้เกิดการลอบสังหารเขาขึ้นมา ซึ่งการลอบสังหารประธานาธิบดีบาเชียเนี่ยมันนำไปสู่การสังหารหมู่ชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในนั้น และไม่ได้มีแค่เพียงพวกปาเลสไตเนียนเลยนะ ยังมีชาวมุสลิมเลบานอนที่โดนฆ่าอย่างเลือดเย็นอีกด้วย โดยตัวภาพยนตร์เรื่องนี้มันสื่อให้เห็นว่าสงครามมันเน่าเฟะยังไง การที่รัฐบาลส่งทหารเข้าไปนั้น มันเพื่อเป็นการฆ่าประชาชนอย่างเดียว และนี่เป็นหนังเรื่องแรกเลยนะที่เป็นหนังการ์ตูนของอิสราเอลที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม แล้วมันไม่มีหนังเรื่องนี้ทำแบบนี้ได้อีกจนกระทั่งแบบ สิบสี่ ปีต่อมาเนี่ย มันก็มีหนังเรื่องหนึ่งชื่อว่า Flee ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลในสาขานี้เหมือนกัน แต่ Flee กับ Waltz with Bashir ไม่ได้ออสการ์ในสาขานี้ เพราะว่าไอ้ส่วนมากเนี่ยฮอลลีวูดเนี่ยเขาจะยื่นออสการ์ตัวเนี้ยให้กับหนังที่ไม่ใช่แอนิเมชันและอีกอย่างหนึ่งคือ Waltz with Bashir เนี่ยรางวัลที่ผมอยากให้มากที่สุดเนี่ยคือถ้าเป็นทางออสการ์เนี่ยภาพยนตร์เรื่อง Waltz with Bashir มันดีจริงๆนะ มันไม่ได้เพียงแค่นั้นนะ แต่ที่แน่ๆมันควรที่จะถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม และภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยมด้วย เอาอย่างนี้คะแนนที่ผมให้สำหรับหนังเรื่องนี้ ผมให้ไปที่ สิบเต็มสิบไปเลยครับ แล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขอมาในที่นี้นะครับ แล้วหากคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Oam Film Critic ของเราด้วยนะครับและสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย